สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์สังวิเศษ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาระการเรียนรู้ที่ 1 ครับ ศาสนาศีลธรรม จริยธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา วันนี้เราจะเรียนเรื่องพระรัตนตรัยครับผม เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ นักเรียน พระรัตนตรัยนะครับ เราแยกคำเพื่อหาความหมายของคำนี้ก่อนนะครับ พระแปลว่าประเสริฐครับ รัตนะแปลว่าดวงแก้ว ไตรแปลว่าสามครับ เพราะฉะนั้นคำว่าพระรัตนตรัยหมายถึง แก้วอันประเสริฐ3ประการ เป็นสรณะที่พึ่งของพุทธศาสนิกชน สรณะแปลว่าที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ พุทธศาสนิกชนหมายถึงผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้าและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ แก้ว3ประการมีอะไรบ้างนะครับ ดวงที่1ครับ พระพุทธครับผม ดวงที่2พระธรรม และดวงที่3พระสงฆ์ครับ เรามาดูดวงแรกก่อนเลยนะครับ พระพุทธ คือพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ธรรมและทรงสอนให้ผู้อื่นประพฤติและปฏิบัติตามนั่นเอง พระพุทธคุณนะครับ พระพุทธเจ้ามีคุณความดีของพระพุทธเจ้าอยู่9ประการนะครับ นักเรียนมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ 1. เป็นพระอรหันต์ครับ 2. เป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง 3. เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาความรู้และความประพฤติดี 4. เป็นผู้ที่เสด็จไปดีแล้ว หมายความว่าท่านทรงหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงแล้วไปดีแล้วนั่นเองนะครับ 5. เป็นผู้รู้แจ้งโลก หมายถึงรู้ทุกสรรพสิ่งรู้การเกิดการดับ รู้กรรมของผู้คนทั้งหลายของโลกนี้นะครับ 6. ครับ เป็นผู้ฝึกมนุษย์ด้วยดี หมายความว่าพระองค์ท่านทรงเทศนาสั่งสอนมนุษย์ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ และทรงเป็นผู้เผยแผ่พุทธศาสนาด้วยนะครับ 7 ครับ เป็นศาสดาของมนุษย์และเทวดา อันนี้ขออ้างอิงพุทธกิจของพระพุทธเจ้า 5 ประการนะครับ คือพระพุทธเจ้ามีพุทธกิจที่ทำเป็นกิจวัตรเนี่ย 5 ประการด้วยกัน คือเช้าเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทรงออกบิณฑบาตครับ และเย็นทรงแสดงธรรมนะครับ ให้แก่พุทธสาวกนะครับ แล้วก็ภิกษุสงฆ์ แล้วก็พุทธศาสนิกชนได้ฟังครับ แล้วตอนค่ำเนี่ยให้โอวาทแก่ภิกษุสงฆ์นะครับผม และตอนกลางคืนนะครับ คือสนทนาแสดงธรรมแก่เทวดาทั้งหลายนั่นเองนะครับ และตอนใกล้รุ่งครับ คือ ตรวจดู สัตว์โลกทั้งหลายนะครับว่าสัตว์โลก ตนใดนะครับหรือคนใดเนี่ย มีโอกาสที่จะฟังธรรมของพระองค์และบรรลุธรรมนะครับก็ จะเสด็จไปโปรดตอนบิณฑบาตนะครับแล้วก็ทรงแสดงธรรมเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์นะครับ ข้อที่4เนี่ยคือ กลางคืนเนี่ยสนทนากับเทวดาเนี่ยยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่าพระองค์ท่านทำจริงหรือไม่ทำจริงหรือไม่นะครับแต่ พุทธกิจข้อ1ข้อ2ข้อ3และข้อ5เนี่ยพระองค์ท่านทรงทำแน่นอนนะครับ พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอะไรที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ก็อย่าไปเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นการที่พระองค์ท่าน สนทนากับเทวดาในช่วง กลางคืนเนี่ยก็ละไว้ในฐานะที่เข้าใจก่อนนะครับ8ครับเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือเป็นผู้รู้รู้หนทางการดับทุกข์นั่นเองนะครับผู้ตื่นตื่นจากกิเลสตัณหาต่างๆและผู้เบิกบานคือเมื่อพ้นทุกข์แล้วหรือ ไม่มีกิเลสแล้วก็เป็นผู้เบิกบานนะครับ9ครับเป็นผู้มีโชคหมายความว่าโชคดีที่ได้หลุดพ้นจากความทุกข์โชคดีที่ ได้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง พระพุทธคุณ3ประการของพระพุทธเจ้านะครับที่มีต่อมวลมนุษย์นะครับ1ครับพระปัญญาคุณคือปัญญาที่สอนให้พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงสอนให้ผู้อื่นรู้ตาม2ครับพระวิสุทธิคุณคือพระพุทธเจ้าทำลายกิเลสและเป็นผู้บริสุทธิ์สะอาดปราศจากสิ่งมัวหมองซึ่งเป็นผลมาจากพระปัญญาคุณนั่นเอง และ3ครับพระกรุณาคุณคือความกรุณาของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนพุทธศาสนิกชนเพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลส การปฏิบัติตนต่อพระพุทธนะครับคือสักการะบูชาโดยการอะไรครับ สวดมนต์ไหว้พระนั่นเองนะครับ แล้วก็ระลึกถึงพระพุทธคุณอยู่เสมอ ต่อมาครับพระธรรมนะครับ พระธรรมครูที่ใช้รูปพระไตรปิฎกนะครับ ทำไมครูที่ใช้รูปนี้อยากจะให้เหตุผลนะครับพระธรรมคือหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ อยู่ในรูปของพระไตรปิฎก คือสมัยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเทศนาสั่งสอน พุทธสาวกและพุทธศาสนิกชนในสมัยนั้น ในสมัยพุทธกาลนี่นะครับ คือไม่มีการบันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลยนะครับ มีการเทศนาสั่งสอนแล้วก็พุทธสาวกหรือว่าสาวกต่างๆเนี่ย ก็จำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปเผยแผ่ต่อนะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงปรินิพพาน นะครับเมื่ออายุ80พรรษาเนี่ย ก็มีการคิดขึ้นมาว่าเมื่อพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วเนี่ย คำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยอาจจะถูกบิดเบือนเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับเมื่อพูดต่อกัน นะครับ ก็เลยมีการสังคายนาพระ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าขึ้นมานะครับ การสังคายนานี่คือการที่รวบรวมคำสอนแล้วก็มา พิสูจน์ว่าถูกต้องหรือไม่อันไหนที่ผิดก็แก้ไขให้ถูกนะครับ โดยการสังคายนา ครั้งแรกเนี่ยทำโดยพระเจ้าอาชาติศัตรูครับ โดยมีพระมหากัสสปะเนี่ยเป็นผู้ ดำริริเริ่มที่ให้มีการสังคายนา โดยการอัญเชิญพระอรหันต์500 รูปนะครับ ซึ่งเคยฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย มาสนทนากันแล้วก็ เรียบเรียงคำสั่งสอนพระพุทธเจ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระวินัย ปิฎกนะครับ พระอภิธรรมปิฎกและพระสุตตันตปิฎกนะครับ ก็เรียบเรียงไว้จนได้ มาเป็นพระไตรปิฎกนะครับ คือมีการจารึกอยู่ลง บนเป็นตัวหนังสือนั่นเองนะครับ แล้วก็เก็บรักษาไว้แล้วก็เผยแผ่คัดลอกส่งต่อกันไปนะครับ การปฏิบัติตนต่อพระธรรมครับ ง่ายๆเลยครับนักเรียนศึกษาหลักธรรมไม่เข้าใจ แล้วนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตนั่นเอง ต่อมาครับพระสงฆ์ครับ พระสงฆ์คือผู้สืบทอดและผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนา หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือพระสงฆ์คือสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอง นะครับ พระสงฆ์คือชายที่อุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนานั่นเองต้องเป็นชายนะครับ แล้วก็จะเป็นพระสงฆ์นั้นก็อายุ 20 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะครับ ถึงจะบวชเป็นพระสงฆ์ได้หากบวชก่อนอายุ 20 ปีบริบูรณ์นั้น เราเรียกว่าอะไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เราเรียกว่าสามเณรครับ สามเณรเนี่ยต้องบวชตั้งแต่ อายุ 7 ขวบไปนะครับ ต่ำกว่า 7 ขวบยังบวชไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะลำบากในการที่ พระสงฆ์จะต้องมาดูแลเพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า 7 ขวบยังดูแลตัวเองไม่ได้นะครับ พระสงฆ์เนี่ยต้องรักษาศีล 227 ข้อครับ พระสงฆ์มีหน้าที่เผยแผ่หลักธรรมแก่พุทธศาสนิกชน และสืบทอดพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบนานเท่านานครับ การปฏิบัติตนต่อพระสงฆ์ครับ 1. แสดงความเคารพด้วยการกราบ หรือการไหว้ก็ได้ครับ ถ้าไม่สะดวกที่จะกราบก็ยกมือไหว้ได้นะครับ แล้วแต่สถานที่นะครับ 2. บำรุงท่านด้วยปัจจัย 4 ปัจจัย 4 เคยสอนนักเรียนตอนสมัยที่อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง คืออาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์ก็คือผ้าไตรจีวรนั่นเองนะครับ เราก็สามารถถวายพระสงฆ์ท่านได้ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของพระเจ้านะครับ ถามว่าปฏิบัติอะไรคือปฏิบัติตามหลักธรรมนั่นเอง ต่อมาครับ อันนี้เป็นใบงานที่ 10 นะครับ เรื่องพระรัตนตรัย ให้นักเรียนขีดถูกลงในช่องว่างนั่นเองครับ ง่ายๆนะครับ อย่างเช่น พระพุทธ การปฏิบัติตนที่ถูกต้องต่อพระพุทธ ช่องแรกการกราบไหว้บูชาด้วยความศรัทธา หรือการกราบไหว้บูชาเพื่อขอโชคลาภ นักเรียนคิดว่าวิธีไหนที่เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องก็ใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความนั้นนะครับ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับ นักเรียนสามารถไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้ในหนังสือวิชาพระพุทธศาสนาป.3 หน้า 23ขออภัยหน้า 32 ถึง 33 ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนะครับ ในการทำแบบฝึกหัดครูที่ทำคลิปวิดีโอเพื่อที่เจาะแบบฝึกหัดเลยนะครับสำหรับใครที่นำไปใช้ประโยชน์ก็สามารถทำแบบฝึกหัดตามได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง ฟิกว่าจะต้องทำแบบฝึกหัดแบบนี้หรือว่าอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ